เอาเรียงกันเลยนะ Heart ใส่อ่ะลูกใส่ให้ดังแก๊กเลยนะ Heart นะ อาใส่เก่ง ไหนไหนลูกขยับไงอ้าเก่งให้พ่อตบมือหน่อย ให้พ่อตบมือหน่อย ให้พ่อตบมือหน่อย
ฮัทเก่งฮัทเก่งเก่งมากเลย
เก่งอ่ะลูก ไหนลูกใส่ดังแก๊กเลยนะเก็บ เออเก่ง โอ้เก่งมากเลยฮะโอ้ยยังไม่ได้ใส่เลย ยังไม่ลงเลยลูกใส่ให้ลงก่อนทำยังไงครับ ใส่ยังไงลูก โอเก่ง ตรงไหนห้องช่องไหนลูก ไหนลูก ไหน เอียงสิลูกหมุนหมุน หมุน ลงยังลงยังโอ้ยังไม่ลงเลยทำยังไงทำยังไง โอเก่งลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อ่าอีกอันนึงอีกอันนึง เดี๋ยวให้พ่อตบมือแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ตบมือแล้วลูกอ้าวเสร็จแล้วเนี่ย โอ้ยังยัง เก่งอ่ะพ่อตบมือสิ
ฮัทเก่งฮัทตรงเลย
พี่ไม่ค่อยให้กำลังใจลูกอ่ะ
ให้กำลังใจแล้วไงแล้วเขาจะรู้ว่าเขายังทำไม่เสร็จ เสร็จยัง
เขาเลื่อนไปเรื่อยแหละ